เอาไปทดลองเอาไปทดลองบินแล้ว ปรากฏว่า 10 หรือ 20 เมตรเนี่ย พอฐานมันอ่อนเนี่ยโอ้โหมัน ร่วงเลยนะครับ มันร่วงลงมาเลยนะ อันนี้คือข้อเสียของมัน เพราะว่า มันก็เป็นโดรน toy สำหรับเอามาเล่นเนาะน้ำหนักมันเบานะฮะน้ำหนักมันเบามาก ก็สำหรับมาฝึกเล่นดูนะฮะลองดูถ้าใครต้องการเล่นโดรนก็ฝึกดู แต่ว่าเท่าดูใน YouTube อินเทอร์เน็ตหลายๆท่าน ก็บอกว่าไม่ต้องไปขออนุญาตไม่ต้องไปจด แต่ว่ามันมีอีกบางช่องเท่าที่ไปดูอะไรก็ตามถ้ามีติดกล้องอย่างเงี้ยฮะถ้ามีติดกล้องอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตนะครับ ต้องขออนุญาตเพราะอะไรต้องขออนุญาต เพราะว่ากล้องเนี่ยเวลาขึ้นไปเนี่ยมันจะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปถ่ายเห็นคนทำนู่นทำนี่มามันไปละเมิดบุคคลที่3นะคือมีกล้องเนี่ยต้องขออนุญาต แต่ถ้าเราเอากล้องออก ก็คือบินธรรมดาเราก็ไม่เป็นไรมั้งเนาะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าผู้รายงานก็เอามาฝึกเล่นฝึกสมาธิลองดูก็ได้นะบังคับซ้ายขวาเพราะว่านี่มันเป็นแบบเพียวๆมันไม่มี GPS ไม่มีแบบล็อกที่ทางไม่มีล็อกอะไรแต่ไม่อะไรเลย คืออยู่ที่เรา control ที่รีโมทนี่อย่างเดียวครับเนี่ย เรา control ที่รีโมทนี่อย่างเดียว ครับ control ที่ตรงเนี้ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นมือใหม่นะครับ ผมว่าก็น่าเหมาะนะถ้าใครอยากจะลองเอามาฝึกดูก่อน เพราะว่าถ้าไปซื้อแบบของแพงๆ ราคา 4-5 พันหรือว่าเป็นหมื่นขึ้นอ่ะเพราะมันก็มีตั้งหลายยี่ห้อมีตั้งหลายค่ายนะ บางทีบินยังไม่คล่องเลย แล้วมันบินหายไปหรืออะไรไปตกน้ำหรืออะไรบางอันเนี่ยโอ้โหก็เสียดายตังค์แต่อย่างนี้ไม่เท่าไหร่ แค่ถือว่าเป็นหลักร้อยนะฮะหลักร้อยถ้ามันร่วงมาอะไรมาก็ถือว่าคุ้ม นะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่นะฮะชาร์จแบตอยู่เพราะว่ายัง ไม่เต็ม แต่ว่าเอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองทดลองบินดูอีกทีหนึ่งถ้าเป็นตัวใส่กล้องมันมีแอปมันมีแอปลืมบอกไว้หนึ่งแอปก็คือ Wi-Fi Cam เนี่ย Wi-Fi Cam ก็เอาตัว มือถือเรามาใส่นี่ฮะเดี๋ยวจะลองดูพอดีว่า มันมือเดียวมันค่อนข้างจะ ฉุกละหุกลำบากนี่นะฮะนี่นะ แล้วก็เอามือถือเรามาใส่ที่ตรงนี้นี่ฮะก็ดันมาเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ฮะ เอามือถือเรามาใส่เนี่ยนี่นะฮะมันมือเดียวนี่แหละมันทำลำบาก ลองดูครับ มันใส่ได้เนี่ยฮะก็อยู่ลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยฮะ ก็เราก็ไปโหลด Wi-Fi Cam นะก็ทำการเชื่อมต่อนะครับไม่ต้องมี GPS ละทำการเชื่อมต่อก็ดูได้เลยนะฮะก็ฝึกได้นะครับตัวนี้ฝึกได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าทำการฝึกแล้วจะมาลองดูว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวชาร์จให้เต็มก่อนแล้วก็ จะมาลองทดสอบบินดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าสนใจก็ ลองเข้าไปดูนะฮะในหลายๆท่านก็เห็นเอามาลงอยู่นะฮะใน YouTube นะฮะใน YouTube ก็พิมพ์คำว่า ฝึกเล่นโดรน นะฝึกเล่นโดรนรุ่น F89 หรือ F88 อะไรก็ได้นะฮะมันก็จะขึ้นมาก็ลองเข้าไปดูบางคนก็มีอารมณ์มาสาธิตอยู่ ยังไงสำหรับวันนี้เตยอินชลันพาเที่ยวชมก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะฮะท่านใดสนใจก็ลองดูครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ